สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ชั้นเรียนนะคะ วันนี้เรียนเรื่องมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้องเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าพึ่งพาอาศัยผู้อื่นนะคะ เช่น สมาชิกในครอบครัว ครู และเพื่อน ดังนั้นการมีมารยาทจะทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ มารยาทในการต้อนรับบิดามารดา หรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ บิดามารดาหรือผู้ปกครองเป็นผู้มีพระคุณ เพราะท่านให้กำเนิดและเฝ้าเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ดังนั้นจึงต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อท่านด้วยความเคารพเชื่อฟัง และดูแลท่านในโอกาสต่างๆ ดังนี้นะคะ การต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เมื่อท่านกลับจากที่ทำงาน ควรเข้าไปช่วยถือกระเป๋า หรือสิ่งของไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย แล้วนำน้ำดื่มมาให้ท่านดื่มเพื่อดับกระหายค่ะ และดูแลบิดามารดา หรือผู้ปกครองเมื่อเวลาที่ท่านเจ็บป่วย เมื่อท่านเป็นไข้ ตัวร้อน ควรใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดตัวให้ท่าน นำอาหาร น้ำ และยามาให้ท่านรับประทานค่ะ แบ่งเบาภาระของบิดามารดา หรือผู้ปกครองนะคะ ควรช่วยเหลือทำงานบ้านตามกำลังและความสามารถ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน จัดโต๊ะอาหาร ประกอบอาหาร ล้างจาน พับเก็บเสื้อผ้าค่ะ มารยาทในเรื่องที่2นะคะ เป็นมารยาทในการใช้ห้องเรียน ห้องเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้และทำกิจกรรมของนักเรียน และครู มารยาทที่ต้องปฏิบัติต่อกันมีดังนี้ค่ะ 1. เข้าเรียนให้ตรงเวลานะคะ 2. ไม่นอนหลับในห้องเรียน 3. ตั้งใจเรียน ถ้ามีข้อสงสัยควรซักถามครูทันทีค่ะ 4. เมื่อต้องการถามครูควรยกมือขึ้นก่อน และไม่ควรพูดแทรกขณะที่ครูกำลังสอนนะคะ 5. ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนขณะเรียนค่ะ 6. ไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียน 7. ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะที่เรียนอีกวิชาหนึ่งนะคะ 8. ไม่ขีดเขียนโต๊ะ เก้าอี้ ผนังห้อง ประตูหน้าต่าง หรือพื้นห้องเรียนค่ะ 9. ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายในห้องเรียนขณะที่ครูกำลังสอนนะคะ 10. มีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียนค่ะ 11. เมื่อต้องการออกนอกห้องเรียนขณะที่ครูกำลังสอนอยู่ นักเรียนจะต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะคะ 12. เชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครู 13. ทำงานส่งครูให้ตรงตามกำหนดเวลานะคะ 14. ช่วยกันรักษาดูแลความสะอาดห้องเรียนของเรานะคะ มารยาทในเรื่องที่ 3 ค่ะ คือมารยาทในการใช้ห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ ห้องน้ำและห้องส้วมเป็นสถานที่ที่ใช้ชำระร่างกายและขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นนักเรียนจึงควรช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ อันดับแรกเลย 1. ทิ้งกระดาษชำระหรือสิ่งต่างๆ ลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้นะคะ 2. เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วควรราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งค่ะ 3. ถ้าเป็นชักโครกไม่ควรขึ้นไปเหยียบโถนั่งนะคะ 4. ไม่ขีดเขียนผนังหรือประตูห้องน้ำค่ะ 5. ล้างทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำนะคะ 6. ถ้าต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะควรเข้าแถวรอตามลำดับก่อนหลังค่ะ มารยาทในเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือ มารยาทในการรับประทานอาหารค่ะ มารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารมีดังนี้นะคะ 1. ใช้ช้อนกลางตักอาหารในสำรับทุกครั้งเลยค่ะ 2. ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังนะคะ 3. ไม่พูดคุยขณะที่มีอาหารอยู่ในปากค่ะ 4. ตักอาหารรับประทานให้พอดีคำนะคะ ไม่ควรตักคำใหญ่เกินไปค่ะ 5. ขณะรับประทานอาหารนะคะ ควรระมัดระวังไม่ให้ช้อนส้อมกระทบกันเสียงดังค่ะ 6. ควรใช้ช้อนกลางตักอาหารให้ผู้อื่นบ้าง หรือเลื่อนจานอาหารให้เพื่อแสดงความมีน้ำใจค่ะ 7. ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือใช้มือปิดปากทุกครั้งเมื่อไอหรือจามขณะเคี้ยวข้าวนะคะ 8. การดื่มน้ำควรดื่มอย่างช้าๆ ดื่มแบบไม่มีเสียง และควรมีการเว้นระยะบ้าง ไม่ควรดื่มรวดเร็ว หมด และไม่ดื่มขณะที่ยังมีอาหารอยู่ในปากค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นใบกิจกรรมค่ะ ตัวนี้เป็นใบกิจกรรมที่ 6 นะคะนักเรียน ก็คือให้นักเรียนเขียนอธิบาย เรื่องมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ มารยาทที่ดี ควรเป็นอย่างไร ให้เขียนลงมาเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ เขียนเสร็จแล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานนี้ครูไม่ได้แจกให้นะคะนักเรียน นักเรียนทำลงในสมุดทำลงในกระดาษ A4 หรือใครมีเครื่องปริ้นก็สามารถปริ้นทำแล้วก็ตกแต่งระบายสี อย่าลืมนะคะ เขียนตัวบรรจงให้สวยงามนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ